ใครที่มาเวียดนามและไม่ได้มาทานเมนูนี้จะบอกเลยว่าพลาดมากทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านบันหมี่เชาอยู่ติดกับสวนสาธารณะโฮงิน อยู่ไม่ไกลจากชายหาดที่ดานังค่ะคำว่าบันหมี่ในภาษาเวียดนามก็คือขนมปัง ส่วนชาวนะคะก็คือกระทะ เขาก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้นะคะ มีไข่ มีไส้กรอก มีหมูตุ๋น มีตับบด มีแตงกวา แล้วก็มีแบบซอสฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ขนมปังกรอบมากทุกคนดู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  กรอบนอกนุ่มในนะคะ เนื้อขนมปังด้านในคือแบบนุ่มฟูสุดๆ เมื่อเอา everything นะคะ ทานด้วยกันนะ คือแบบมันลงตัวมากๆ ถูกปากเรามากๆนะคะ ทานเข้าไปคำเบอร์เริ่มนะคะงำเข้าไปแบบนี้นะคะ อร่อยแสงออกปากมากทุกคน นี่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 เอาขนมปังทาแบบ ตับบดที่เขาให้มานะคะ เอาทุกอย่างทานเข้าไปด้วยกันคือแบบ อร่อยจึ้งเวอร์นะคะ หรือว่าใครอยากจะปรุงเขาก็จะมีซอส มีซีอิ๊วอะไรต่างๆ ตรงนี้ แต่ของเราก็คือทานแบบ original เลยนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรใดมันอร่อยลงตัวอยู่แล้วนะคะ พี่ผู้ชายนะคะ เจ้าของร้านเขาก็แบบน่ารักมากๆเขาถามว่ามาจากที่ไหนประเทศอะไรอร่อยไหมประมาณนี้นะคะพอเขารู้ว่าเราเป็นคนต่างที่นะคะเขาน่ารักมากๆ บอกทางเดินกลับโรงแรมให้เราด้วยนะคะ กลัวเราหลง และที่จึ้งกว่านั้นราคาทุกคนเนี่ยขนมปัง1ชิ้น กระทะร้อน1อันเนี่ยราคาต่อคนอยู่ที่ 22,000 ดอง หรือว่าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 36 บาทถูกมาก